สวัสดีครับ ผม Ken เกษตรกรนะครับ วันนี้มาไถไร่ครับกับผาน ของ พี ที นะครับผาน พี ที ไม่รู้มันของค่ายไหนครับแต่มันเขียน พี ที เนี่ย กับ ฟอร์ด ห้าพัน นะครับ เดี๋ยวดูเลขเครื่องกัน สี่เจ็ดหนึ่ง เอ็น นะครับ ต้นเกียร์ครับ ไม่มีกองไฮดรอลิกนะครับเนี่ย ไม่มีกองในปั๊มขาวนะครับปั๊มขาวอยู่ข้างล่างนี่ ไม่มีนะครับกอง ท้ายครับ นี่ครับท้าย ลึกครับ ฐานยี่ห้อนี้ แต่หนักรถหน่อยนะครับนี่ ความลึก น่าจะถึงหัวเข่านะครับ ถึงครับ ถึงเลย ถึงของแท้ครับเนี่ย ผานมันใบยี่สิบสี่นะครับเพราะว่าผมเอาของ ผานของคูปต้ามาใส่นะครับ แต่ว่าโครงมันนี่ โครงตัวนี้มันหน้าสี่นะครับโครงตัวนี้มันหน้าสามมันเลยหนัก ผานมันเลยกินลึกหน่อยครับ คัดท้ายแทบไม่ลงดินเลยครับเนี่ย พอดินข้างล่างเนี่ยมันเป็นดินแข็งนะครับเนี่ย มันเลยไม่ลง ความลึกโอ้โห ลึกจัดจ้านเลยแหละครับ นี่ครับ กระลอนน้ำมัน น้ำมันเครื่องคูปต้าหกลิตรนะครับ ยังไม่โผล่เลยนะครับ ไม่เป็นรองใครครับ ลึกจริงลึกจังครับ คานกับถูดินแล้วครับเนี่ย ถ้าเอาคานถูดินรถไม่น่าจะไปไหวนะครับเนี่ย ลึกมากครับ มันก็จมใบผานมันเลยครับ ใบผานมันยี่สิบสี่มันจะได้แค่เคียงหัวเข่านี่แหละครับ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ